เมื่อกี้เนาะคลิปเมื่อกี้ลูกจะมาหยุดอยู่ที่ ดึงหนึ่งดันรูสุขุมัง บริเวณตรงนี้มันจะเกี่ยวกับพวกระบบลำไส้ดีมากแล้วก็นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แขนที่ดึงหย่อน ดึงหนึ่งดันรูสุขุมัง
ดึง ดันรูสุมัง
แล้วก็ขึ้นมาเป็นหัวเข่า เป็นหัวเข่าแนวเส้นเดิม แนวเส้นเดิม น้ำหนักจะลงที่หัวเข่านะลูกเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าแนวเส้นตะตุ่มด้านในใกล้สิคินีและสุขุมัง
อันนี้จะลงได้ถึงแค่ซีลูก อันนี้จะลงได้ถึงแค่ซี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งเส้นแนวตะตุ่มด้านใน บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่อุ้งเชิงกราน หนึ่งสองสามสี่ห้าแนวเส้นตะตุ่มด้านในกลางบังคับเลือดและความร้อนไปทั่วขา
หัวเข่าจะบ่ลงล่างนะลูกเด้อมือจะไม่ออกจากสะโพก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเส้นแนวตะตุ่มด้านในสี่
มือจะค้างอยู่สะโพก หัวเข่าจะได้ถึงแค่ซีแล้วก็นวดกลับคืน
บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่หัวเข่า
มือจะไม่ออกจากสะโพกลูก แล้วก็กลับขึ้นมา หัวเข่าจะไม่ลงล่างลูก หัวเข่าจะต่อเนื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าแนวเส้นตะตุ่มด้านในกลาง บังคับเลือดและความร้อนไปทั่วขา หนึ่งสองสามสี่ห้าแนวเส้นตะตุ่มด้านในหนึ่งบังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่อุ้งเชิงกราน หนึ่งสองสามสี่ห้าแนวเส้นตะตุ่มด้านในใกล้สิคิมังและสุขินี
อีหยังกระสร้างหัวมัน
ใกล้สิคินีและสุขุมัง
นิ่งไว้ บัดนี้มันก็จะต่อด้วยเป็นการยืน ก็ยกมือไหว้ใส่หน้าอกพูดว่าขออนุญาตใช้เท้าเหยียบ
ขออนุญาตใช้เท้าเหยียบ
เอา เอามือค้ำแอวปั๊บ ยืนคืนตีนทั้งนิ้วก้อยเข่าใกล้หยัง ใกล้สิคินี